สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งตอกย้ำความเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งยังเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่องสำหรับสี่สาว แบล็คพิงค์ หลังขึ้นแท่นเป็นศิลปินวงแรกในประวัติศาสตร์ของ YouTube ที่มียอดวิวถึง สามจุดสาม หมื่นล้านครั้ง ความสำเร็จในครั้งนี้นับเป็นการตอกย้ำความเป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อป ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งยุคอีกครั้งสำหรับศิลปินที่มียอดวิวผ่าน YouTube สูงสุด สิบ อันดับแรกมีดังนี้มากกว่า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  หนึ่ง Blackpink สามสิบสาม บี สอง Bad Bunny สามสิบเอ็ดจุดสาม บี สาม Justin Bieber สามสิบจุดเก้า บี สี่ Taylor Swift สามสิบจุดเจ็ด บี ห้า Ed Sheeran สามสิบจุดเจ็ด บี หก ชากิร่า ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง บี เจ็ด Eminem Music ยี่สิบเจ็ดจุดห้า บี แปด เคที่เพอร์รี่ ยี่สิบห้าจุดหก บี เก้า อารีอานาแกรนเด ยี่สิบสี่จุดสาม บี สิบ The Weeknd ยี่สิบสี่ บี Blackpink ยังคงไม่มีทีท่าว่าจะหยุดสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในเร็วๆนี้ เพราะแค่เพียงช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้ Blackpink ได้กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำเงินจากการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเกิน สองร้อย ล้านดอลลาร์ อีกทั้งหนึ่งในสมาชิกของวงอย่างลิซ่าก็สร้างประวัติศาสตร์ใหม่บน Spotify ด้วยอัลบั้ม แอล เอ แอล ไอ เอส เอ ที่ขึ้นแท่นเป็นผลงานจากศิลปินเดี่ยวเคป๊อปชุดแรกที่มียอดสตรีมเกิน หนึ่งจุดสอง พันล้านครั้งด้วย